8:32 นาทีนะครับช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์ช่วงนี้เรามาดูเรื่องของกิจกรรมของวุฒิสภากันครับเราจะเห็นภาพในสภากันอย่างเดียวนะว่าวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเห็นแต่เรื่องของการประชุมสภานะครับเราจะเห็นแต่เรื่องของการทำกิจกรรมกิจการอะไรต่างๆในสภาแต่จริงๆแล้วครับสมาชิกวุฒิสภาและหน่วยงานของวุฒิสภาเนี่ยนะครับเขาก็มีเรื่องของการทำงานนอกสภาด้วยไม่ว่าจะเป็นการพบปะพี่น้องประชาชนถามสารทุกข์สุขดิบการที่ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับวุฒิสภาได้ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับและล่าสุดครับเรื่องของการดูแล
ครับ อืม อ่า ครับ
ความช่วยเหลือเนี่ยพี่น้องประชาชนคือไปรับฟังความคิดเห็นไปรับฟังปัญหาแล้วก็จะต้องช่วยเหลือต่อไป
ครับ
สิ่งที่วุฒิสภาเนี่ยที่จะช่วยเหลือนะครับก็จะมีการช่วยเหลือผ่านโครงการต่างๆนะครับหนึ่งในโครงการนั้นครับคือโครงการกองทุนการศึกษานะครับที่จะมีการลงพื้นที่กันในวันศุกร์นี้นะครับที่มาของโครงการจะเป็นอย่างไรแล้วก็ลงพื้นที่ที่ไหนนะครับพูดคุยกันครับกับคุณศุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่2และประธานคณะกรรมการกองทุนการศึกษาวุฒิสภาครับตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณทรงพล คุณนันทคม
ครับ
แล้วก็ผู้ฟังนะครับ ที่เคารพทุกท่านนะครับผม นายศุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่สอง นะครับ
ครับผม
ที่จะมาพูดคุยในวันนี้
ครับครับท่านครับโครงการกองทุนการศึกษาครับที่วันที่5มีนาเนี่ยจะมีพิธีมอบถังเก็บน้ำห้องสุขาแล้วก็สื่อการเรียนการสอนให้แก่โรงเรียนในโครงการดังกล่าวนี้ก็ขอให้ท่านรองประธานได้เล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าที่มาของโครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
ครับ โครงการกองทุนการศึกษานี้นะครับเป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ ได้ทรงมอบหมายให้คณะองคมนตรีดำเนินการ โครงการกองทุนการศึกษาเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2555 นะครับโดยมีพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรี เป็น ตำแหน่ง ประธาน กรรมการอำนวยการนะครับ และมีท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีในขณะนั้นเป็น กรรมการบริหารโครงการกองทุนการศึกษานะครับ
ครับ
และภายหลังที่ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินพระมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จขึ้นครองราชย์ ก็ทรงรับพระราชกรณียกิจ สืบสานต่อยอดโครงการกองทุนการศึกษาของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ โดยโครงการกองทุนการศึกษานี้นะครับมีวัตถุประสงค์3ประการ คือ 1. ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กนักเรียนในโครงการยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม 2. สนับสนุนให้เด็กนักเรียนในโครงการมีความประพฤติดี ให้ได้รับการศึกษาจนสำเร็จการศึกษา
ครับ
และ 3. ช่วยเหลือโรงเรียนในโครงการที่ด้อยโอกาสในด้านต่างๆนะครับ แล้วก็ โดยที่ วุฒิสภาเนี่ยได้เห็นความสำคัญของโครงการกองทุนการศึกษาดังกล่าว ท่านศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการ ประสานงาน เพื่อสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษาวุฒิสภาขึ้นมา1คณะนะครับโดยมีผมเป็นประธานกรรมการนะครับ ก็ คณะกรรมการชุดที่ผมเป็นประธานเนี่ยก็มีหน้าที่ อยู่
ครับ
5-6 ประการนะครับ โดยทางผมเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยเพื่อ ให้ วัตถุประสงค์ของกองทุนศึกษาเนี่ยดำเนินไปด้วยดี เราก็คิดว่าจะทำยังไงก็หนึ่งเป็นเราต้องส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กนักเรียนยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม เป็นเด็กดีเป็นพลเมืองดีของสังคมและของประเทศชาติ นะครับสอง
ครับ
ช่วยเหลือและสนับสนุนด้านต่างๆโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษานะครับ
ครับ
โดย และก็ผมก็ได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาอีก5คณะนะครับเพื่อ ช่วยกันดูแลในด้านต่างๆเช่น คณะอนุกรรมการพัฒนาผู้นำนักประชาธิปไตยสำหรับเยาวชนด้วยกระบวนการลูกเสือนะครับคณะนี้มีท่านพลเอกพิษณุพุทธวงศ์เป็นประธานอนุนะครับ2คณะอนุกรรมการด้านการสนับสนุนระบบสื่อสารสารสนเทศและการเรียนการสอนทางไกลผ่านระบบดิจิทัล มีท่านพลอากาศเอกประจินจันตองเป็นประธานอนุกรรมการ นะครับคณะที่3เป็นคณะอนุกรรมการพัฒนาศักยภาพแก่โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ซึ่งมีพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรเป็นประธานอนุกรรมการ 4คณะอนุกรรมการจิตอาสาทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ มีท่านจเด็จอินสว่าง เป็นประธานอนุกรรมการ และคณะที่5คณะอนุกรรมการด้านการประชาสัมพันธ์โครงการกองทุนการศึกษาวุฒิสภา มีท่านจิรชัยมูลทองโล่ยเป็นประธานอนุกรรมการนะครับ
ครับ
โรงเรียนในโครงการก็มีทั้งหมดเนี่ย157โรงเรียนนะครับ
อืมครับ
แบ่งเป็นโรงเรียน ขั้นพื้นฐานนี่มี147โรงเรียนแล้วก็โรงเรียน สังกัดกรมอาชีวศึกษามี10โรงเรียนนะครับ
ครับ
ส่วนมากโรงเรียน157โรงเรียนนั้นก็จะอยู่ชายขอบอยู่ใน
อืม
ฮะ
ครับ
ครับ
การเลือกโรงเรียนต่างๆนี่ที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือไปดูแลเขาเนี่ยเราเลือกจากอะไรครับท่านฮะ
ครับ เราก็ดูความต้องการ เราจะสำรวจโรงเรียนใน
ครับ
157โรงเรียนเนี่ยว่าโรงเรียนไหนต้องการอะไรบ้างอย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ทางคณะอนุกรรมการ ก็ได้ดำเนินการ ไป3โรงเรียนครับ
อ่าครับ
ได้แก่โรงเรียน ซับม่วงวิทยาจังหวัดสระแก้วนะครับจังหวัดสระแก้ว ก็อยู่ที่อำเภอตาพระยานะครับ
ครับ
ครับ
เราก็ไปซ่อมแซมระบบ น้ำประปา
อืม
ซ่อมแซมหลังคา
ครับ
บ้านดินและผนังเนี่ยไอ้
ฮะ
บ้านดินเนี่ยเขาจะมีประวัติของโรงเรียนเขาอยู่นะครับ
ฮะ
อืม
แล้วก็โรงเรียนที่2คือโรงเรียนชุมชนบ้านแก่งเสือเต้นจังหวัดลพบุรี
ครับ
เราได้ไปติดตั้งตะข่ายกันนกของอาคารอเนกประสงค์
อ๋อครับ
ทาสีรั้วโรงเรียนนะครับและโรงเรียนที่3ได้แก่โรงเรียนบ้านดอนกลอยดอนอุดมจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ไปปรับปรุงอาคารห้องเรียนอนุบาล ปูกระเบื้องชั้นล่างอาคารโรงเรียนนะครับ
ครับ อืม
โดย คณะอนุกรรมการเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุน งบประมาณจากมูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคงมูลนิธิต่อต้านการทุจริต บริษัทโตโยต้าธนบุรีจำกัด
ครับ
และนักศึกษาหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือปป.รุ่นที่ 20 นะครับ
ครับ
ครับ
อืม
งบประมาณดังกล่าวแล้วก็จัดไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ
อืมครับ
ที่มาช่วยสนับสนุนกำลังพลแล้วก็
โอ้ครับ
อย่างมาช่วยกันทาสีช่วยทำ องค์กรต่างๆเขาทำให้เรา ทุ่นงบประมาณไปเยอะนะครับ
ครับก็
และในปีนี้ก็เช่นกันนะครับ
ครับ
ในปีนี้คณะอนุกรรมการด้าน ด้านกายภาพเนี่ย โดย การนำของท่านพลเอกวรพงษ์สง่าเนตร ก็ได้มีแผนที่จะ พัฒนาโรงเรียน4โรงเรียนนะครับคือโรงเรียนทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับ แล้วโรงเรียนบ้านลำนางรองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ และโรงเรียนบ้านทองอินสวนมอน
ครับ
อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรและโรงเรียนบ้านน้ำจวง อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับปีนี้เราก็มีงบประมาณ64นี้เรามีอยู่โครงการอยู่4โรงเรียน ส่วนโรงเรียนที่เราจะไป ส่งมอบอุปกรณ์ด้านกายภาพ ด้าน การศึกษาและการกีฬาเนี่ยก็เป็นโรงเรียนทุ่งช้างวิทยานะครับอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับ
ครับ ครับ
คือ ด้านกายภาพเนี่ย ทาง คณะกรรมการโครงการเนี่ยจะได้มอบ ถังเก็บน้ำ PE
อืมครับ
แล้วก็ สุขาชายหญิงจำนวน9ห้องนะครับ
ครับ
แล้วก็มอบ เครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์จำนวน10ชุด
อืม
ครับ
โต๊ะเก้าอี้จำนวน60ชุด
ครับ
เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะครับ
ครับ
แล้วนอกนั้นก็มีอุปกรณ์การกีฬา จาก FBT ก็มี รวม10ชนิดนะครับอุปกรณ์การกีฬา
ครับ
สุดท้ายก็เป็นเวชภัณฑ์ยานะครับได้รับ การสนับสนุนจาก บริษัทไทยนครพัฒนานะครับอันนี้เราก็จะไปมอบให้ในวันที่5นะครับ
ครับ อืม
ที่โรงเรียนทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างนะครับ
ครับ วันศุกร์นี้นะครับก็จะมีการมอบสิ่งของแล้วก็สิ่งต่างๆนะครับให้กับโรงเรียนนี้นะครับโรงเรียน
ครับ
ทุ่งช้างนะครับอยู่ที่ตำบลทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโครงการนี้จัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ทุ่งช้างฮะ
2555 เราก็มีการดำเนินงานต่อเนื่องใช่ไหมครับในการที่
ครับ ใช่ครับ
จะดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำให้การกิจกรรมการศึกษาเนี่ยสามารถดำเนินไปได้มีความสะดวกปูกระเบื้องให้มีตาข่ายกันนกให้และล่าสุดที่ลงไปเนี่ยผมชื่นอกชื่นใจแทนพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ ครับ ทุกอย่าง ครับ
ในพื้นที่จริงๆเพราะใกล้เข้าจะสู่เรื่องของภัยแล้งกำลังจะมาแล้วภัยแล้งกำลังจะมาท่านไปมอบ ถังเก็บน้ำใช่ไหมฮะถังเก็บน้ำ
ใช่ครับใช่ครับ
PE เนี่ยให้กับประชาชนในพื้นที่นอกจากที่เราจะไปมอบสิ่งของเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โรงเรียนดังกล่าวแล้วเนี่ยมีเรื่องอื่นๆไหมครับไหนๆลงไปแล้วเรื่องของโครงการอาหารกลางวันหรือว่าไปถามสารทุกข์สุขดิบอะไรกันไหมครับวัน
ก็
ศุกร์นี้ฮะ
เราครับ
ครับ
โครงการก่อสร้างถังเก็บน้ำและก่อสร้างสุขาชายหญิงเนี่ย
ครับ
ได้รับความร่วมมือจาก กองบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะครับช่วยดำเนินการ
ครับ อืม
นะครับโดยเราก็ มอบงบประมาณในส่วนที่เราได้รับการสนับสนุนมาก็มามอบให้เป็นค่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
ครับ อืม
อืม
แล้วก็นอกจากนั้น เราก็ยังได้สนับสนุนอาหารกลางวันแก่ นักเรียนโรงเรียนทุ่งช้าง
ครับ
นะครับซึ่ง เวลาเราไปมอบของต่างๆเนี่ยเราก็จะเลี้ยงอาหารกลางวันแก่โรงเรียนแก่นักเรียนในโรงเรียนที่เราไปนะครับ
ครับ อ่า
เพราะว่าเราก็ดูอาหาร ที่นักเรียน หรือเรามีอุปกรณ์ต่างๆในที่นักเรียนเขาขาดแคลนเราก็จะเตรียมไป
อืม ครับ
นะครับ
อืม
อย่างคราวก่อนเราก็เตรียมพวกแอลกอฮอล์คราวนี้เราก็ต้องเตรียมไปด้วยแม้จะไม่ได้อยู่ในรายการแต่เราก็ต้องเตรียม
อ๋อครับ
แอลกอฮอล์เจลไปมอบให้โรงเรียนเขาใช้ นะครับ
ครับ
อืมครับ
อืมครับการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยก็มี2มิตินะครับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาผ่านอุปกรณ์ต่างๆที่เรานำไปมอบให้แล้วก็คุณภาพชีวิตเด็กนักเรียนด้วยโครงการอาหารกลางวันต่างๆไปถามสารทุกข์สุขดิบคุณครูแล้วก็ถามสารทุกข์สุขของน้องๆว่ามีปัญหาขาดตกบกพร่องอย่างไรนะครับและท้ายนี้ครับท่านมีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมถึงผู้ฟังทางบ้านไหมครับ
ครับ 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 ใช่ครับ ครับก็ ขอเรียนท่าน ผู้ฟังทางบ้านนะครับว่า วุฒิสภาเนี่ย ในฐานะที่สมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย เราได้คำนึงถึงความเดือดร้อนทุกข์ยากของประชาชนที่อยู่ ใน
ครับ
ชายขอบเนี่ยครับโดยและ เนื่องจากเราเป็นอยู่ในกองทุนเนี่ยเราการศึกษาเราก็ต้องดูแลเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้มีความรู้ เท่าทัน กับ ในเมืองหลวงหรือปริมณฑลนะครับ
ครับ
โดยเรามีระบบการเรียนการสอนทางไกลผ่าน ระบบดิจิทัลนะครับโดย ท่านพลอากาศเอกประจินท่านก็พยายามหาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็สื่อสารทางไกลผ่านเทียม
ครับ
เนี่ยเพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ซึ่งเราก็ไปดูแล้ว ว่ามีคณะโรงเรียนสมุทรเทคนิคสมุทรปราการเนี่ยเขาก็จะเป็นคนซ่อม คอมพิวเตอร์ที่เราได้รับมาเนี่ยจะเป็น มือสองบ้างหรือของใหม่บ้างอะไรเนี่ยก็คละเคล้ากันไปนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ย
อืม ครับ
ทาง วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการท่านจับซ่อมให้ดีแล้วก็รับดูแล แล้วก็ไปสอนนักเรียนที่เราจะไปมอบให้ สอนการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆ ก็จะได้รับความรู้จาก รายการโทรทัศน์ต่างๆนะครับหรือจากดาวเทียมนะฮะ ก็ขอให้ท่านประชาชนมั่นใจได้ว่าวุฒิสภาเนี่ย เป็น เป็น ตัวแทนของปวงชนอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ท่านมีอะไรเดือดร้อน เรายังมีสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะครับเพื่อรับฟังความปัญหาต่างๆท่านแล้วก็มานำเสนอแม้จะไม่ใช่หน้าที่ในการดำเนินการของเราแต่เราเป็นสะพานนะครับ
ครับ อืม ครับ
เพื่อ นำปัญหาของท่านเนี่ย ไปตั้งเป็นกระทู้ถามรัฐบาล
อืม ครับ
อืมครับ
ปัญหาข้อหารือแล้วก็ส่งเรื่องให้ท่าน ประธานวุฒิสภาส่งเรื่องไปให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการตามข้อร้องเรียนต่างๆนะครับเราก็เป็นผ่านให้เท่านั้นเองเราไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายเองนะครับเพราะไม่ใช่หน้าที่
ครับ ฮะ ครับ
เดี๋ยวเราจะไปผิดหน้าที่ซะนะครับ
ฮะโหเท่ากับว่ามีการทำงานทั้งในสภาแล้วก็นอกสภาให้ประชาชนมีส่วนร่วมในเรื่องต่างๆนะครับรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนและนำปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาแก้ทั้งกลไกทั้งในสภาแล้วก็นอกสภานะครับครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านศุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่2และประธานคณะกรรมการประสานงานเพื่อสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษาวุฒิสภาครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับ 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 ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับคุณทรงพลและคุณนันทคมแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ
มาครับสวัสดีครับ
ครับ